สวัสดีท่านผู้ชมด้วย อยู่ผมแซกเองนะ ก็คลิปนี้นะครับผมนะดูไงใคร ถุยวันนี้เราไปเกม Minecraft กับใน Extreme Survival EP ที่ 6 นะ ครั้งที่แล้วเรียกชื่อ EP ผิดไหมไง โอเคนะครับผมนะวันนี้เราไปเกมอ้าวพูดซ้ำแล้วไหมคลิปที่แล้วก็เรียกได้ว่าหัวอุ่นเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่ากูนั้นไปเจอมาอีกที่หนึ่งแล้วเว้ยท่านผู้ชม และมันเกือบทำกูตาย นะ เพราะอะไรนะเหรอ ก็นี่เลยนะ คือตอนนั้นกูก็สำรวจอยู่แล้วก็เดินมาเรื่อย แล้วก็ผมก็เดินออกเฉียงนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ผมเดินออกเฉียงนี่นะเพื่อไปตามหา Desert นะเพราะว่ากูแค้นนะกูตามหาวิลานิมิตนะกูแค้นมากเลยกูเดินมาตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> กูตายนะผู้ชมนะ คือกูกำลังรอจนกว่ามันจะเช้าเพราะกูหลบอยู่ในสุสานแล้วทีนี้ผีแม่งออกมาแม่งลุมแกงแบงกูตายเลย ใช่แล้วนี่ผมไปเจอหัวมังกรมาเจอกระดูกมังกรเต็มเลยท่านผู้ชม นะเป็นมังกรไฟล้วนๆเลยท่านผู้ชมนะซึ่งนี่ก็ทำให้เรารู้ว่ามังกรไฟนั้นมันมักจะอยู่แถวๆที่ อะไรวะ Desert นั่นแหละนั่นแหละซึ่งเจ้าหัวมังกรไฟตัวนี้นะครับผมนะผมเก็บมาได้ประมาณ 4-5 กะโหลกมั้งก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะก็เพิ่งฟาร์มเมื่อเช้านะก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่า มันได้เยอะจริงๆซึ่งหัวนี้นะครับผมนะเป็นหัวของมังกรไฟ stage ที่ประมาณ4ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ stage 4ท่านผู้ชมซึ่งกูมีเยอะแล้วกูก็เอาวางไว้หน่อยแล้วกันเนาะตกแต่งนะ สวยเลยแต่ <laughs> กูโชว์ไว้ก่อนกูยังไม่ได้ทันไปล่ามังกรเลยกูโชว์ไว้ก่อนโอเคนะก็ขอเตือนไว้เลยนะก็กูจะพยายามเตือนทุกคลิปแล้วกันเนาะว่า คือมันมีโอกาส lag ตอนไหนก็ได้นะผู้ชมนะซึ่ง part ที่แล้วก็เรียกได้ว่า lag บานเลยนะผู้ชมแล้วผมก็ได้ไปบุกไอ้บ้านของไม่ใช่บ้านสิเป็นฐานทัพของไอ้พวก โรมันน่ะท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าผมตายใน part ที่แล้วนั่นแหละนะซึ่งกูไปบุกมานะ เนื่องจากว่าผมนั้นไปเรียนฝึกวิชามากับจอห์นวิกท่านผู้ชมนะผมสามารถที่จะ ฆ่ายกเขาได้ท่านผู้ชมนะก็ได้เรียกได้ว่าของ enchant มายังเถื่อนเลยท่านผู้ชมนี่และดาบ diamond ท่านผู้ชมดูเห็นอะไรนี่ไหมดู โอเคก็จะเห็นได้ว่าของเยอะนะแล้ววันนี้ผมจะเข้ามาใน Nether นะและก็ จะลองทดลองดูว่าเจ้า waystone นี้นะสามารถที่จะ warp ได้ไหมนะใน Nether นะผมก็ กะจะสร้างอีกอันแหละแต่ว่าถามว่าอุปกรณ์มีครบยังก็เดี๋ยวไปหาเพิ่มก็ได้ท่านผู้ชมนะมี emerald ประมาณ10อันนะแลกกับ ค้ากระดาษ double A กับ villager มาแล้วก็เท่าที่รู้กันเนาะซึ่งผมก็ไปเจออีกเสาหนึ่งนะที่ทะเลทรายมันชื่อว่าเบอร์สลามาฮะ เบอร์สมา เบอร์ช่างแมงซึ่งมันเชื่อมต่อกับไปตายซะของผมนะก็คือจุดตรงนี้ของผมนั่นเองนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปที่ อะไรวะ นรกใช่ไหมท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันเดี๋ยวเราต้อง craft waystone ก่อนนะแต่ว่า รู้สึกว่าโอเคอันนี้มีอยู่แต่ purple dye โอเคครบเหมือนกันนี่หว่าโอเคเรียกได้ว่าของเรามีครบพอดีนะผู้ชมนะก็แหม craft เลย งอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราครับเจ้า หินมาก่อนแล้วกันกูลืมคิดไปเลย obsidian กูหาย แล้วผมได้กระเป๋ากลับมาแล้วท่านผู้ชมนะก็ตอนที่ไปปราสาทท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่พีระมิดสินะแล้วก็ อัปเกรดให้มันกลายเป็นทองแล้วผมก็เจอ artifact มาหนึ่งอันท่านผู้ชม Shock Pendant นะมันเป็นสร้อยคอซึ่งความสามารถก็คือมันจะทำให้เรานั้นมีโอกาสนะท่านผู้ชมนะที่เราโจมตีแล้ว มันสามารถที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าไม่ใช่กระแสไฟฟ้าสิแบบทำให้ฟ้าผ่าลงมาท่านผู้ชมนะแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากูจะดวงดีขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องมาดูแล้วกันท่านผู้ชมนะก็จำไม่ค่อยได้นี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง งอแต่ว่าเห็นไหมเริ่มส้มอะเร็วๆโอ้ยเอ้ยโอ้โหอุ้ยติดแล้วคือมันยังมีลาวาหลงเหลืออยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่า โหผมไม่สามารถไปอุดมันได้จริงๆนะเพราะว่าเรียกว่ามันซ่อนอยู่ใน obsidian นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบถอยเพื่อลดอุณหภูมิสักหน่อยคือเราต้องรอสักพักนะให้แถบมันหายแบบส้มๆก่อนให้มันแบบเจือจางอะไรอย่างงี้ ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไร มันน่าจะติดช้าอยู่เราน่าจะขุดได้2อัน โอ้ยโอ้ยโอ้โหเวนโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ holy holy เราลืมเอาน้ำมาว่ะ <laughs> จบเลย ลืมเอาน้ำมาเพื่อ cooldown ไม่เป็นไร เราเถื่อนไม่เป็นไรเราน่าจะอดทนได้อยู่นะผู้ชมผมเชื่อในร่างกายของตัวเอง โอ้โห โอ้โห อย่านะเว้ยโอเคทนอยู่ได้นะผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทนได้เราทนได้ เหมือนกับสีนะผู้ชมทำตัวให้เหมือนสีเท่าไว้ โอเคให้ครบ3อันไป go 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 ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเลยให้ตายสิ ขนมปังหมดแล้วเราต้องรีบ นะหาอาหารด่วน อาหารเนี่ยซึ่ง เราจะเอาตัวรอดจาก น้ำยาไม่ใช่น้ำยาสิเราจะเอาตัวรอดจาก วิกฤตการณ์อุณหภูมิขึ้นสูงได้ยังไง ต้องมีเจ้า อันไหนวะแป๊บนึงนะเราต้องมีนี่ดูชมนะ magma patty อ่านยากเลย magma plate อะไรสักอย่างอะซึ่งมันสามารถไป enchant เป็น heat resistant ได้นะผู้ชมนะการทำในครั้งนี้ค่อนข้างจะลำบากเพราะเราต้องเข้า Nether ไปหาแมกมาแล้วก็ไปเอา glowstone มาอีกเพราะว่าการที่เราจะ craft ไอ้นี่ได้เราต้องใช้ glowstone ยุ่งยากจริงๆ โอเคแต่ว่าภารกิจในตอนนี้เรานอนก่อน โอเคมาเรา craft redstone กันเถอะโอเค นี่ใช่ไหม ยังไงวะ นี่โอเค เราจะมาทดลองดูกันเลยท่านผู้ชมนะว่ามันสามารถที่จะ warp กลับได้ไหมซึ่งไอ้นี่มัน ยังเป็นของไปตายซะอยู่เลยอะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวลองทดลองดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปใน Nether ก่อนท่านผู้ชมเราใส่ชุดทองโอ้เรายังไม่ได้ใส่เลย นึงเดี๋ยวกลับไปใส่ชุดทองก่อนโอเคชุดทอง เอามานี่สิ แล้วเราก็เอา กางเกงเก็บ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ใน Nether แล้วแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ lag ไหมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน particle มันมองจากตรงไหนไว้แป๊บนึงเดี๋ยวหาก่อนนี่ใช่ไหมตัว P เนี่ย โอ้โห 3,000 เลยเหรอ เฮ้ยพระเจ้าช่วยไหนลองดูหน่อยซิเอาตรงนี้แล้วกัน ข้างๆประตูก็ตรงเนี้ยตรงนี้ ตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ป่าวะเนี่ยกูยังไม่ตายโอเคลองดู ได้ด้วยเอ้ยแต่การที่เราจะ warp กลับบ้านแบบว่าไม่ต้องเข้าประตูคือเราต้องใช้เลเวลโอเค อันนี้ยังเป็นโอเคยังเป็นของ กูยังไม่ตายได้โอเคไปสำรวจอย่างเต็มที่ไปเลย เมื่อกี้เฟรมเหลือ3ท่านผู้ชม โอเคทางไปต่ออยู่ตรงนู้น มา คือถ้าเจอ Nether Fortress มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะ เพราะว่า เราต้องหา Eye of Ender นะแน่นอนอ่ะก็ใครที่ยังไม่ทราบว่าในนี้Eye of Ender อันนั้นคืออะไรก็สามารถย้อนไปดู part ที่แล้วได้นะผู้ชมนะ โอ้ my god คุณต้องกลับเหรอเนี่ย ไม่ต้องนอนหรอกไปต่อเลย แต่ต้องกลับบ้านมาเอาของก่อนทำ pickaxe เพชรเลยแล้วกันเนาะ ทำเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรอทำไปเลย เดี๋ยว mark ไว้ก่อนไหมmark ไว้ตรงนี้ ว่าตรงนี้คือบ้านกู หรือไม่ก็จุดนัดพบ โอเค ได้ละจุด อ้าว วัด เอาอยู่ไหน เอ้าเดี๋ยวนะ งั้นกูก็ตั้งไปเลยเอาตั้งไปเถอะ โอเค ถ้าเอ้ย mark ไม่ได้เหรอ โอ้ mark ใน Nether ไม่ได้นะผู้ชม แหมโอ้ดีนะกู craft ไอ้นี่มา รู้สึกดีจังเลยโอเคเราได้ diamond pickaxe มาเราก็ต้องหาทางที่มัน เรียกได้ว่า ต้องไปได้ คุณต้องไปให้ได้อะ ไม่ใช่อะไรนะผู้ชมมันอร่อยไม่ใช่บรรยากาศตรงนี้เปลี่ยนสีนะผู้ชม เอ้ย กูว่าแล้วกูลืมลอยมา กูใช้ไปแล้วนี่หว่าเพ่งเอ้ยกูลืมเอาหยิบมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วกันขอหาก่อนเฮ้ย โอ้ยหนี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 ไม่ปลอดภัยตรงนี้ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแต่ ไม่เป็นไรเราใส่ชุดทองอยู่แต่ ถ้ากูเปิดกล่องกูก็โดนสกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเอาของก่อน เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาไอ้ <coughs> ชิบหายอ่ะไม่ใช่อะไรนะผู้ชมผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกคือไปกินไอ้นั่นแล้วมันเป็นรสพริกเผาไง <laughs> ก็เลย แหมไอออกมาเลยแม่งเอ้ย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วนะ มาเดี๋ยวเรา กลับไปที่เดิมเลยแต่ทีนี้เจอ เป็นที่อยู่ของไอ้พวก piglin น่ะมันชื่ออะไรวะอยู่เป็นเห็นไหมหินไอ้หินนั่นน่ะ นั่นแหละท่านผู้ชมนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่า ช่างมันนะแต่ที่รู้ๆคือน่าจะมีไอ้ Eye of Ender อีกอันหนึ่งแน่นอนนะผู้ชมโอเคท่านผู้ชมรู้สึกจะเจอกล่องแต่ What the heck เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยววิ่ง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  What โอ้โหไอ้นี่มัน piglin อะไรวะดำว่ามีตัวถือหน้าไม้ด้วย ตาย โอ้โหแม่ง ไอ้นั่นมันรู้เว้ย มันรู้ว่าเราไม่ใช่พวกมันแสดงว่ามันเป็นหัวหน้าแน่นอนท่านผู้ชมเราเปิดกล่องไม่ได้ท่านผู้ชมมันอยู่ไกลมากแต่ถ้าเราทุบกล่องมันก็เห็นเราอีก โอเคลองดูลองดู นั่นไงทำงี้ให้แนะนำว่า ให้วิ่งหนีออกมาก่อน โอเค วิ่งหนีออกมาปุ๊บดูของโอ้ ของค่อนข้างดีนะท่านผู้ชม ก็ใช้ได้อยู่เรายังจะเสนอหน้าเข้าไปอีกไหม เราจะเสนอหน้าเข้าไปอีกมาดูจากเหตุการณ์แล้วไม่น่ารอดท่านผู้ชมงั้นถอดใส่ใหม่โอเคน่าจะรอดหรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะโหถอดใส่ใหม่เป็นไง แหมแผนดีใช่ไหมท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนโอ้โหถอดใส่ใหม่ เฮ้ สุดยอด อุ้ย มีว่ะ โอเค มันนึงนะ อุดก่อนกันพวกมันเข้ามาขุดเลย ขุดแล้วมอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุดก่อนอุดเสร็จปุ๊บถอดใส่ใหม่ ได้ไหมสวัสดีเพื่อน โอเคแสดงว่าสันติคงไม่ใช่ทางออกคงไม่ใช่วิธีแก้โอเค ได้ ถอดออกโอเค มา กูใส่ เฮ้ยโอ้โห ตีโคตรแรง กูไม่ได้โอ๊ยชิบหายนะผู้ชม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วนะในบ้านกูมี นักเก็ตอยู่เยอะเลย โอ้โหเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อน love มาอยู่อะไรตรงนี้โอ้มานี่ดิ โอเค เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยโอ้ กูจะ ไอ้แก๊สโง่ โอ้โห ครั้งก่อนกูได้ยินแต่เสียงครั้งนี้แม่งมาเป็นตัวเลยไหนทองกู ชิบหายละ ทองโอเคทองอยู่แล้ว เดี๋ยวของกูหาย แม่ง เวนจริงๆรีบขุดแล้วรีบขึ้นชิบหายกูขึ้นไม่ได้ขุดชาตินี้จะเสร็จชาติไหนเนี่ยโหแม่งสูงด้วยเร็วเดี๋ยวของกู respawn เร็ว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 โอ้โหไฟฟ้ากูแดงละ ชิบหายแล้วไฟฟ้ากูแดงเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โอ้โอ้ไม่รอดละไม่รอดละไม่รอดไม่รอดตาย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  เวนจริงๆ pickaxe pickaxe เอาหินมาเอ้ยเอาเหล็กมาก่อนแล้วกัน โอเค ของกลับมาแล้วแต่รีบขุดเลย รีบขุดทางขึ้นกูอยู่ไหน โอเค นี่ไงโอ้ โอ้ยโอ้ยกระเป๋ากู กระเป๋ากูมันเอาไปใส่แล้ว ไม่ กระเป๋ากูดีนะในนั้นไม่มีอะไร เอ้ยเพื่อนเอ้ยแย่งเลยเพื่อนเอาไปเถอะกูไม่กล้าฆ่ามึงอะ โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับกูมาเอาแน่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว End crystal เอ้ยไม่ใช่ End ไออะไรวะเป็นแร่ End อะคริสตัลนี่เขาใช้ pickaxe เพชรใช่ไหม จะแตกไหมเนี่ย โอเค ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยโอเค กล่องมีกล่องกล่องโอเค กูเปิดไปแล้ว กูเปิดไปแล้วคงมองไม่เห็นหรอก ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มี หวัดดีเพื่อน ไม่ทำร้ายเราหรอกเขาไม่ทำร้ายเราเขาเป็นมิตรกับเรา ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มันอ๋อโอ้ย <laughs> ร้อนร้อนร้อนชิบหายเดี๋ยวนะ นี่เหมือนไอ้ปราสาทนั่นเลยไอ้อะไรวะ ไอ้ กูจะตายโอเคโอ้ตรงนี้ มีของแน่นอนชัวร์ชัวร์ชัวร์นั่นไงโอ้เฮ้ยขุดมาเลยขุดมาเลยกูจะตายแล้ว ของเก็บไม่พอไม่เป็นไรหนีก่อนหนีก่อน ไม่รอดไม่รอดไม่รอดโอ้โอ้โอ้อย่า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 
Hello.
เฮ้ยโอ้โห เวนอีเวนมึงไล่กูเลยเดี๋ยวกูกลับบ้านละกูไม่สนละโอ้ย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 โอ้โห โอ้ยกลับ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 สิกลับ อันนี้โง่กว่าเดิมอีกเดินไปตรงลาวาทำหอกอะไรวะ หมดเลย <laughs> หมดเลย เออ แล้วโอ้ก็ลืมเปลี่ยน skin ไม่เป็นไรนี่เป็น skin ตอนทำช่องแซกนะจ๊ะแรกๆมันเกี่ยวอะไรกับการตายกูวะ โอ้หมดอีกแล้วหมดตัว ตกเขาคิดว่ากูโง่อันนี้โง่อีก ไม่เล่นแม่งเลย เชี่ย แม่ง จบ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 คลิปนี้จบจบเลยจบแม่ง